29 ครับ หลังการปฏิสนธิของพืชดอก ovary wall เจริญและพัฒนาเป็นส่วนใด โอเคครับ มาดูนะครับว่าหลังการปฏิสนธิของพืชดอกเนี่ยโครงสร้างต่างๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ อันนี้นะครับคือลักษณะนะของเกสรเพศเมียครับ เราจะเห็นว่ามันมีส่วนของรังไข่ครับ ovary เนี่ยคือตรงนี้ทั้งก้อนเลยนะ ภายใน ovary มีอะไรครับ ภายใน ovary จะมีส่วนที่เรียกว่าออวูอยู่ครับ ตรงนี้นะออวูอยู่ภายใน ovary แล้วในออวูเนี่ยมันจะมีการเจริญครับของส่วน embryo sac ครับหรือว่าถุง embryo นะ embryo sac ตรงนี้นะครับ ถุง embryo ครับมันจะมีเซลล์ไข่อยู่ เซลล์ไข่ตรงนี้สามารถปฏิสนธิกับสเปิร์มได้ครับ พอมีการปฏิสนธิเนี่ยได้ตัวอ่อนมาแล้ว โครงสร้างต่างๆครับของส่วนนี้มันก็จะมีการพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปนะ ถ้าเป็นส่วนของกลีบดอกนะครับหรือว่าส่วนประกอบอื่นๆของเกสรเพศเมียเนี่ยจะมีการหลุดร่วงไป แต่ว่าตัวรังไข่ครับ ovary เนี่ยก้อนนี้ครับก้อนนี้นะใหญ่ๆที่คุมตรงนี้ทั้งหมดครับ ทั้งหมดตรงนี้จะกลายเป็นส่วนที่เรียกว่าผลครับหรือว่า fruit นะ ตรงนี้ครับกลายเป็นผลโอเคไหมทั้งก้อนตรงนี้นะครับเปลี่ยนนะกลายเป็นผล ส่วนของผนังรังไข่เนี่ยก็จะเจริญเป็นผนังของผลครับ ก็แน่นอนนะครับว่า ovary หรือว่ารังไข่เนี่ยมันกลายเป็นส่วนของผลใช่ไหมดังนั้น ผนังของ ovary ก็ต้องกลายเป็นผนังของผลครับ หรือเราจะเรียกว่า pericarp นะ อันนี้นึกภาพตามได้ไม่ยากนะครับ ovary จะกลายเป็นผล ดังนั้น ผนังของ ovary ก็จะกลายเป็นผนังของผล ผนังของผลเนี่ยเราจะเรียกว่า pericarp ครับ pericarp เนี่ยมันมี 3 ชั้นย่อยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับ ทีนี้ครับภายใน ovary เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบอยู่นะ ตอนแรกเนี่ยครับที่ยังไม่กลายเป็นผลเนี่ยภายใน ovary เองมันก็มีองค์ประกอบพวกออวูพวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบภายใน ovary ใช่ไหมเรามาดูครับว่าภายใน ovary เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ ส่วนของออวูตรงนี้ครับออวูตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นส่วนของเมล็ดครับ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับออวูอยู่ภายใน ovary เวลา ovary เนี่ยครับกลายเป็นผลเนี่ยออวูก็จะกลายเป็นเมล็ด แล้วเราก็จะเห็นครับว่าเมล็ดเนี่ยมันก็แทรกอยู่ภายในผลครับโอเคนะครับ อันนี้ชัดเจนนะออวูจะเจริญกลายเป็นเมล็ด ส่วน ovary เนี่ยจะกลายเป็นก้อนผลตรงนี้ครับที่ปกคลุมนะส่วนของเมล็ดอยู่ ทีนี้เกิดว่าเพิ่มเติมนะครับในส่วนของออวูเนี่ยตัวออวูเองมันก็มีเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่เป็นผนังของมันอยู่นะ ส่วนของเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่เป็นผนังของออวูเนี่ยครับเราจะเรียกว่า integument ครับตรงนี้นะครับซูมออวูมาดูนะไอ้ส่วนผนังด้านนอกเนี่ยครับของออวูเนี่ยจะเรียกว่า integument integument เนี่ยครับมันปกคลุมในส่วนของออวูอยู่นะครับทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นผนังนะ ดังนั้นเมื่อมีการเจริญเนี่ยครับจากออวูเนี่ยกลายเป็นเมล็ดใช่ไหมไอ้ส่วน integument เนี่ยครับที่เดิมทีเนี่ยเป็นผนังของออวูมันก็จะกลายเป็นผนังของเมล็ด หรือว่าเป็นเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับเรียกว่า seed coat นะโอเคนะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ เหมือนกับว่ายังทำหน้าที่เดิมอยู่นะ ตอนที่ออวูเนี่ยยังไม่ได้มีการพัฒนานะครับเป็นเมล็ดไอ้ส่วน integument มันก็ปกคลุมครับเป็นผนังให้ออวูอยู่ แต่พอ ovule เนี่ยเจริญและพัฒนากลายเป็นเมล็ดแล้ว ส่วนของ integument ครับมันก็กลายเป็นส่วนที่ปกคลุมเมล็ด หรือเรียกว่าเป็นส่วนของเปลือกหุ้มเมล็ด seed coat ได้นะโอเคนะครับทำนองเดียวกันกับ ovary wall นะ ovary wall เนี่ยเดิมทีครับเป็นผนังของ ovary ใช่ไหมพอ ovary กลายเป็นผลครับ ovary wall เนี่ยมันก็กลายเป็นผนังผลเป็น pericarp ครับ โอเคนะครับ อันนี้มองเห็นภาพได้ไม่ยากนะครับ ตรงไปตรงมานะ เป็นการเจริญนะครับ พื้นฐานที่เราควรจะรู้ไว้นะครับว่าหลังจากมีการปฏิสนธิแล้วเนี่ย ส่วนประกอบต่างๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะ ก็มาดูที่คำถามครับคำถามก็ตรงไปตรงมาเลยครับ ถามว่าหลังการปฏิสนธิ ovary wall กลายเป็นส่วนไหนครับ ovary wall คือผนังของ ovary ใช่ไหม ovary เนี่ยหรือว่ารังไข่เนี่ยครับท้ายสุดจะกลายเป็นผล ดังนั้น ovary wall ครับก็จะกลายเป็นผนังของผลหรือว่าเป็นส่วนของ pericarp นะโอเคนะครับดูคำศัพท์ไว้ดีนะครับว่าแต่ละคำศัพท์เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะ pericarp เนี่ยครับหมายถึงผนังของผลครับก็ตอบข้อ 1 ได้เลยครับ อันนี้นะครับเป็นคำตอบที่ครอบคลุมที่สุดนะ Seed coat เจริญมาจากอะไรครับ เจริญมาจาก integument นะครับ integument เนี่ยที่ปกคลุมนะครับเป็นผนังให้กับ ovule อยู่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้ด้วยครับ integument มันคือตอนที่ยังไม่ได้มีการปฏิสนธิเลยนะครับ มันเป็นส่วนประกอบเนี่ยที่ปกคลุมเป็นผนังให้กับ ovule ใช่ไหมอันนี้ครับมันยังอยู่ในระยะที่ยังไม่ได้มีการปฏิสนธิเลยนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ โอเคนะครับ integument เนี่ยเป็นตัวครับที่จะพัฒนากลายเป็น seed coat ครับหลังจากที่มีการปฏิสนธิแล้ว ส่วนข้อ 4 ครับ exocarp อันนี้ครับเป็นผนังชั้นหนึ่งของ pericarp นะ pericarp เนี่ยครับหรือว่าผนังของผลเนี่ยมันจะมี 3 ชั้นครับก็คือ endocarp mesocarp แล้วก็ exocarp ครับ endo ชั้นในสุด meso ชั้นกลางแล้วก็ exo เนี่ยชั้นนอกสุด ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถนับรวมนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของ pericarp ได้ อันนี้ครับอาจจะถือว่าถูกต้องได้อยู่ครับ แต่ข้อนี้ถ้าต้องเลือกตอบเนี่ยเราเลือกอันที่มันครอบคลุมที่สุดนะครับ เลือก pericarp ไปเลยดีกว่าครับ เพราะความจริงแล้ว ovary wall เนี่ยมันพัฒนานะครับกลายเป็นผนังเนี่ยทั้ง 3 ชั้นเลยครับ คือเป็นทั้งชั้น endocarp mesocarp แล้วก็ exocarp ครับ ในกรณีของข้อ 4 เนี่ยมันสามารถสื่อไปได้ครับว่าตัวของ ovary wall พัฒนากลายเป็นส่วนของ exocarp เท่านั้น ส่วน endocarp กับ mesocarp เนี่ยมันเจริญมาจากส่วนอื่นที่ไม่ใช่ ovary wall ซึ่งตรงนี้จะผิดนะครับ ovary wall เนี่ยมันกลายเป็นทั้ง 3 ชั้นได้เลยครับ ไม่ได้กลายเป็น exocarp อย่างเดียวนะ เห็นไหมครับแบบนี้เราสามารถตีความได้ว่า choice 4เป็น choice ที่ผิดได้นะครับ มันต้องกลายเป็นทั้ง 3 ชั้นครับ เป็น pericarp เหมารวมไปเลยครับสำหรับการเจริญของ ovary wall นะโอเคนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 จะชัวร์กว่านะ